กำนันนกดิ้นไม่หลุดบิ๊กโจ๊กเผยหลักฐานมัดตัวแน่น จากกรณีคดีกำนันนกคดีใหญ่สะเทือนวงการสีกากีและประเด็นผู้มากอิทธิพลที่ไม่เกรงกลัวกฎหมาย ล่าสุดในรายการโหนกระแสได้เชิญ3นักอาชญาวิทยา มาร่วมพูดคุยในรายการ โดยในช่วงหนึ่งของรายการพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.โฟนอินเข้ามาชี้แจงเรื่องภาพจากกล้องวงจรปิดโดยบอกว่า กล้อง 13 ตัวที่กู้คืนมาได้ตอนแรกสุด จะเห็นภาพโดยรอบก่อนเกิดเหตุขั้นตอนการเตรียมปืนและหลังเกิดเหตุตำรวจแต่ละนายทำอะไรวิ่งหนีอย่างไรช่วยเหลือใครอย่างไรแต่กล้องอีก2ตัวที่เสียหายเป็นกล้องที่เห็นนาทีลั่นไกมีคนถอดปลั๊กกล้องวงจรปิดออกทำให้เห็นว่ามีการจัดเตรียมการมาแล้วว่าจะมีการยิงจึงไปถอดปลั๊กกล้องไว้ก่อนแล้วมีการจัดเตรียมเอาอาวุธเข้ามาในบ้านมีการลำเลียงคนแก่ผู้ใหญ่ออกไปจากบ้านมีการเตรียมทางหนีทีไล่เอาไว้เป็นข้อบ่งชี้ว่าตั้งใจยิงตั้งแต่แรกเป็นพฤติกรรมที่อุกอาจร้ายแรงที่สำคัญคือตำรวจส่วนใหญ่ไม่ยอมให้การตามความจริงก็เข้าใจว่าแต่ละนายให้การเพื่อประโยชน์ของตัวเองแต่ใครให้การเท็จก็ต้องรับโทษไปมีคนยิงตำรวจต่อหน้าเป็นการกระทำผิดซึ่งหน้าสามารถจับกุมได้เลยแต่ไม่จับแล้วยิงทิ้งที่เกิดเหตุแบบนี้เป็นความผิดฐานละเว้นทั้งนั้นพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บอกว่าไม่อยากจะพูดไปว่าเป็นการเตรียมตัวจัดฉากยิงเพราะวันนี้ต้องพูดตามพยานหลักฐานเพราะที่ยืนยันได้คือการยิงสารวัตรสิมีการเตรียมตัวไว้ก่อนแน่นอนกำนันนกซึ่งเป็นคนสั่งให้นายหน่องยิงสั่งให้แม่บ้านล้างคราบเลือดทำลายพยานหลักฐานกำนันนกต้องรับโทษเสมือนหนึ่งว่าเป็นคนลงมือทำเองรับโทษเหมือนคนรับโทษเหมือนผู้ทำลายหลักฐาน วันนี้มีพยานหลักฐานมัดตัวกำนันนกจนดิ้นไม่หลุดแน่นอนแล้วแต่ตนก็จะขยายผลต่อไปเรื่องความรวยผิดปกติที่มาการเงินการฟอกเงินการหัวประมูลต่างๆตรงนี้ต้องไล่เลียงไปถึงต้นตอเหตุณวันไหนที่เขาพ้นโทษออกจากเรือนจำมาเขาจะพบว่าตัวเองไม่เหลืออะไรเลยถูกยึดทรัพย์จนหมดตัว